โปรโมชั่นเด็ดตอนส่งท้ายปี 2565 นะคะ ก็มารับไปเลย หมดหนี้ ไม่ใช่หมดหนี้นะ หมดตรงนี้เลยให้ไปหมดเลยของแถมจัดหนักจัดเต็ม สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับส้มอีกแล้วนะคะ วันนี้ส้มอยู่กับเจ้าไททัน4ประตูยกสูงนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้เป็นตัว GT เนาะราคาอยู่ที่ 96,000 บาทนะคะ ว่าคุณลูกค้าจะได้อะไรบ้างกับตัวนี้ ส้มจัดอะไรให้ขนาดไหน เดี๋ยวศรีสะเกษเจอกันอ๋อ แรกที่เห็นชัดๆเลยนะคะ ก็เป็นสกู๊ปนะคะ เป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถเนาะแต่ก็จะมีดำด้านนะคะทำให้ตัดกับตัวสีรถมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ มาพร้อมกับโลโก้อักษรสีแดงนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถเลือกได้ 3 สีนะมีสีดำสีดำเงานะคะ สีดำด้าน สีดำเงา แล้วก็สีแดงนะคะโอเค มาดูด้านนี้กันบ้างนะคะครอบไฟหรี่นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสีดำด้านนะคะครอบให้นะคะ ปกติไม่มีเนาะไม่มีลายตัดแดงอย่างนี้นะคะ เราก็จัดให้นะคะ และตัวนี้คิ้วตัว C นะคะ คุณลูกค้าเขาบอกว่าไม่อยากได้ดำนะคะ อยากให้มันมีความเป็นบอลเงินบ้างตัดบ้างนะคะ ก็เลยเป็นสีโครเมียมตามปกตินะคะ มาพร้อมกับครอบไฟหน้านะคะ ตัวนี้เป็นสีดำด้านนะคุณลูกค้าเขาเลือกมา และพร้อมกับสเกิร์ตหูแดงนะคะ ตัดบอลนะคะ ก็ทำให้ตัดกับสีตัวรถมากยิ่งขึ้นทำให้รถดูไม่ค่อยดุดันเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ยังมีความหล่อซ่อนอยู่เนาะต่อไปเรามาดูด้านข้างบนกันบ้างข้างๆข้างๆข้างๆนะคะ ข้างๆนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับซุ้มล้อสีดำด้านนะคะ มีหมุดด้วยนะคะ ก็ทำให้ดูแบบตัดกันเหมือนเดิมนะคะ นี่พลาดไม่ได้เลยค่ะ กับล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กตัวนี้นะคะ เป็นล้อแม็กดอกไม้นะคะ กับรัดด้วยยางมอนสเตอร์นะคะ ตัวนี้เป็นขอบ 18 นะคะ คุณลูกค้าเลือกมาและเป็นลายยอดฮิตสำหรับเดือนนี้เลยนะ ก็ว่าได้นะคะ และที่พลาดไม่ได้อีกเลย สติกเกอร์นะคะมิตซูบิชินะคะ สามารถเลือกได้ทั้งหมด 24 ลายเลยนะคะ หรือว่าสามารถที่คุณลูกค้าจะติดชื่อของตัวเองก็ได้ด้วยนะคะ เรามาดูด้านบนกันก่อน ด้านบนนะคะ ก็จะมีราวหลังคานะคะ เพิ่มความออฟโรดดูดุดันมากยิ่งขึ้น แล้วก็คิ้วกันสาดนะคะ เวลาที่เราจอดรถตากแดดอย่างเงี้ย เราสามารถเปิดกระจกลงมาได้ด้วยเนาะ เพื่อระบายความอากาศในห้องผู้โดยสารได้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับเบ้ารองมือตัวนี้นะคะกันรอยนะคะ เพราะส่วนมากที่เราจะเห็นนะจะมีรอยนิ้วมือหรือรอยเล็บข่วนทำให้เป็นไอ้นี่นะเราเพิ่มอันนี้มาให้นะคะ เบ้ารองมือ อันนี้ตัว GT นะคะจะเป็นระบบ push start กดเปิดประตูปิดประตูนะคะล็อกประตูก็ใช้ปุ่มนี้ โดยแค่มีเพียงกุญแจอยู่ในกระเป๋าของเรานะคะ ก็ง่ายๆ ที่เหยียบบันไดข้างตัวโมเดล 23 นะคะ ก็จะเป็นสีดำเงาแล้วนะคะ ตัวนี้ และพลาดไม่ได้อีกนะคะ ตัวนี้ roll bar เหล็กค่ะ roll bar เหล็ก อันนี้เป็น roll bar เหล็ก Outlander นะ แล้วก็มีไฟดวงที่ 3 มาให้ด้วยนะคะ เพื่อป้องกันอันตรายเนอะเวลามืดๆนะคะ ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะ บาถังครอบน้ำมันนะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้ติดเพิ่มนะ เดี๋ยวไปติดมาเพิ่มให้ใหม่นะคะ โอเค เรามีครอบไฟหน้าแล้วก็ต้องมีครอบไฟท้ายนะคะ เพิ่มความดุดันแล้วก็เพิ่มความแข็งแกร่งให้มากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้กันชนท้ายก็เป็นสีดำนะคะ เดี๋ยวค่อยดูตอนเย็นนะคะ จะเปลี่ยนไปแน่นอน แต่ส้มยังฮุบไว้ก่อน ยังไม่บอกนะคะ ว่าเป็นขนาดไหน เดี๋ยวให้ชมรูป รอวันส่งมอบดีกว่านะคะ คันนี้จะส่งมอบคืนนี้นะคะ ตอน5 ทุ่มนะคะ คืนนี้เราจะไปศรีสะเกษกัน เดี๋ยวส้มจะถ่ายบรรยากาศรอบๆ การรับส่งมอบของคุณลูกค้าเคสนี้นะคะ โอเค ตัว GT นะคะ ก็จะมีกล้อง 360 องศามาให้นะคะ ก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับคุณลูกค้าขณะถอยออกช่องจอดอะไรอย่างนี้นะคะ มันจะมีมุมข้างมุมด้านซ้ายนะคะ เพื่อให้เห็นรอบๆด้านเพื่อความปลอดภัยในการถอยเนาะ โปรโมชั่นเด็ดตอนส่งท้ายปี 2565 นะคะ ก็นี่เลย ดาวเพียง 29,000 บาทนะคะ ก็รับไปเลย หมดหนี้ ไม่ใช่หมดหนี้นะ หมดตรงนี้เลยให้ไปหมดเลยของแถมจัดหนักจัดเต็ม ขอบอกนะโปรดีของสิ้นเดือนนี้เท่านั้นเดือนธันวานะคะ ปีหน้าเรายังไม่รู้นะคะ ว่าแคมเปญจะเปลี่ยนไปขนาดไหน ยังไงบ้างนะคะ โอเค ส้มฝากช่องทางในการติดต่อส้มด้วยนะคะ มีช่อง YouTube แล้วก็เพจนะคะ สามารถติดต่อส้มได้ 24 ชั่วโมงเลยนะคะ เบอร์ 0814869636 นะคะ ติดต่อส้มได้เลย YouTube เจอกัน เพจ Facebook ก็เจอกันได้นะจ๊ะ โอเค วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ